สวัสดีครับ
วะสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ช่อง Mr. Kid Channel
อะไรล่ะเราอยู่ไหนเรามาที่ไหนกันวันนี้
เรามาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำค่ะ
วังบอนใช่ไหม
ใช่
เราจะมาทำอะไรกัน
มาอะไรกางเต็นท์
มากางเต็นท์ใช่ไหมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อะไร
เราอยู่ที่ไหนครับ
ที่นี่แหละ
ที่นี่ <laughs> ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน ใช่ที่รักหรือเปล่า
เนี่ยมาถึงมันก็ใส่ยับใส่กูยับเลยนี่เราก็อยู่ที่เขื่อน ไม่ใช่เขื่อนสิอ่างเก็บน้ำนะครับวังบอนนะครับ เป็นที่นี่คือมากันหลายรอบแล้วก็ มาเขายังไม่เปิดกลางนะครับปิดโควิดปิดมานานมากนะครับเพิ่งเปิด ต้นเดือนธันวานะครับ ใช่ไหมใช่ไหมผู้สาว เรามากี่รอบแล้ว อะไรนิ่งเงียบเงียบคืออะไรฉันไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> อันนี้ประวิตรปะเนี่ย ไม่รู้ บรรยากาศที่นี่โอเคไหม ได้อยู่นะ
ไม่รู้ต้องรอดูตอนกลางคืน
ครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าไป ตรงจุดกางเต็นท์อ่างเก็บน้ำวังบอนนะครับ ที่นี่เป็นของอุทยานเขาใหญ่นะครับผม นะครับเราไปดูกันเลย ลงทะเบียนลงทะเบียน เช็คอินเช็คอินนะครับเช็คอิน
ครับผมลงทะเบียนจำนวนเต็นท์ด้วยครับ
ครับผม อ๋อต้องมาลง อันนี้ค่าบริการเขาคิดเก็บยังไงครับ
วันนี้ไม่มีค่าบริการครับวันที่5
วันที่ 5โอ้
อ๋อ
วันนี้วัน
วันพ่อ
ขึ้นอุทยานก็ฟรีนะครับวันนี้
ครับผม
อ๋อ ครับวันนี้เป็นวันที่ 5วันที่5ธันวานะครับวันนี้
ฟรีครับคนครับ
ค่าบริการค่าธรรมเนียมกางเต็นท์ฟรีทุกอุทยานมั้งเนาะ
ครับผม
ครับพี่เอกกี้นะครับลงทะเบียน2เต็นท์ พี่เอกกี้พี่เอกกี้ เขียนชื่อกูทำไม เพื่อความปลอดภัยใช่ไหม
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมค่ายป่วย
ครับผม
เอาตรงที่หมอเลยนะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดู
เฮ้ยคน คึกคืนนะวันนี้
ข้างกับบ้างก่อน
<laughs> ทางมีตั้งเยอะไอ้สัตว์ <laughs> ครับทางมีตั้งเยอะทำไมจะรอดมาทำไม
ต้องมาอย่างนั้น Survival
มันเป็นแบบเนวิเอเวนเจอร์ฮะ
Adventure เฮ้ยเจออีกแล้ว
เสร็จแล้วมึงจะรอดยังไง
เราจะทำยังไงดี
โอ้ ทำไงดี
ให้มันรอดได้
<laughs> ผมว่าเดินอ้อมไปต่อหน่อยนึงไหม
ซ้ายหรือขวาดี
เราว่าเดินอ้อมไปต่อหน่อยนึงนะ ตุกแล้วนายตาตุกแล้วนะ
เฮ้ยเราอยากได้หมวกนายเอาหมวกนายมาได้ไหม
ให้ยืมพ็อปให้ยืมพ็อป
โหแล้วเสื้อแม่งเหลืองเลย แทนที่เป็นเสื้อสีเขียว
คือนักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหม คืออย่างก็ว่ามันเหมือนมันอั้นนะเหมือนคน
ใช่มันใหม่ ใหม่มากเลย
เขาเพิ่งเปิดเพราะเมื่อก่อนเขาเปิดแต่ตอนนี้เขาปิดไปนานใช่ไหมแล้วเขาเพิ่งเปิด
ใช่เพิ่งเปิดเดือนเดียว
มันก็เลยแบบคนก็เลยแบบโหเยอะมาก เยอะมากเต็นท์
ก็มีสีสันนะแต่เงียบนะ
เยอะมาก ระวังระวังด้วยระวังด้วย
เฮ็ดเอียง
โอ้โห โหน้องนำทาง
อันนี้มันเป็น ดอลลี่
ดอลลี่ของ
เป็นปลาดอลลี่
โอ้ เฮ้ยใหญ่วะ
นะได้ไหม
อะไรวะแบรนด์เลยเนี่ย เฮ้ยแล้วนี้มันทำไมมันสั้นๆอ่ะ
S26 Pro
มัน
อันเนี้ยมันสั้นก็เฉพาะคนแขนสั้นแต่พอยาวปุ๊บนะ
แข นสั้นอ๋อนี่นะ เอาใส่เอาของใส่เอาของใส่เราเอาของใส่
มันก็สามารถ
อันนี้นะครับประมาณเกือบ8 โลนะครับ ถุงนอน เอาสวยๆภาพสวยๆ
เราควรเอาเก้าอี้ลงก่อนไหมถุงนอนเอาขึ้นไหม
เออ
เนาะ
อ่ะเก้าอี้ลงเก้าอี้ลง ก็เนกประสงค์จริงเอา เฮ้ยมันเข็นง่ายปะเข็นง่ายนะ
โอ้ยสบายเลยอ่ะ
สบายสบายบือ
ตอนแรกเราคิดว่ามันจะบังคับยากนะ
บังคับเป็นไงบ้างง่ายปะ โอ้ยใช้ดีใช้ดีนี่เพื่อนๆนะครับ คนที่กางเต็นท์ไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรที่มันแบบ แพงๆนะ
ถ้ามีงบ
ซื้อนมเท่าไหร่ 3,000
อ่ะเราก็สามารถใช้โคแมนใช้
เออ เออ
ของ K2 ได้ของ
ใช่ใช่โอ้เข็นดีเลย
Quechua ได้
ใช่ใช่
แต่ทีนี้เรา
เข็นมันเลย
พอได้อ่ะ ร่วงไหม
เฮ้ยนี่ทางเฮ้ยทางที่นี่ดีนะ ดูดิมึงจะลงยังไง
นี่ไง นี่ไง
โอ้โหโอ้โห เออได้ได้ได้ วันนี้เรามารีวิวนะครับ base M
บอ
เบิกเดนนี่คือใหม่เอี่ยมนะครับแกะกล่องนะครับ
ไม่ได้แบบนี้
unlock พี่เอกช่วย น้องหน่อย ครับ รถแก่แล้วนะครับ
ครั้งแรกเลยเนี่ย ซิงซิงเลยอ่ะเปิดซิงเลย
ซิงเปิดซิงเลยฮะใหม่เอี่ยมกินใหม่ยังอยู่เลย
ว้าว
อะไรอะ <laughs> มึงจะว่าทำไม มึงจะว่าทำไม
ว้าวมันเป็นเต็นท์ใหม่อ่ะมันหอมมาก
ครับใครสนใจถ้าเคชัวร์น่ะ
นี่อย่างวะ
มีสาขาหนึ่งที่สมควรแนะนำสาขาอะไรพี่
พระรามสี่ครับ
ทำไมต้องไปพระรามสี่ครับ
พนักงานน่ารักครับ
โอ้โหยิ่งผู้จัดการนะยิ่งโคตรน่ารักเลยคุณอะไรนะคุณป๊อปปี้อะไรอย่างงี้
ครับพี่
บริการ take care ดีนะครับหน้าตาก็ดีรอนะครับเอาใจลูกค้าเก่งนะครับ
รอ เป็นเหล็ก เสียงอย่างกับเซียมสี่
โอ้โหใหม่กิ๊บครับ
คุณนึกว่าเซียมสี่เนี่ย
อันนี้มันเหล็กหรือว่า เสาอะไรเนี่ย
ถ้าตรงนี้เป็นโลหะชุบซิงค์ส่วนนี้
เอางี้เกือบใหญ่กว่าแขนนึงนะ
อื้อหือ
พี่เอกอะไรขาวๆจะทำไฮไลท์มา
อะไรขาวๆไอ้นี่งอกแก เอาตัวไหนก่อนวะแตน
ผมจะเกรงใจเฮ้ยมุ้ง
บอบบางที่สุดคือมุ้ง
<laughs> คือเนี่ยนะ ผมเอางี้ฝากบอกเคชัวนะครับว่าคุณออกแบบมามุ้งมันต้องอยู่ข้างใน
มุ้งอยู่ข้างนอก
มึงทำไม่ใช่มึงเดี๋ยวคุณทำมุ้งอยู่ข้างนอกมันอันตรายมันความเสี่ยงในการนะเป็นขาดเกินเลยนะมันควรแก้จุดนี้
จริงๆจริงๆพี่คิดอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ว่ามุ้งอยู่ข้างนอกอ่ะมันไม่ดีแต่ว่าเราอาจจะชินไงกับบางแบรนด์ที่มุ้งอยู่ข้างในไงยากยังวะ
อันนี้ น้องเขามีความช่ำชองในการกางเต็นท์ จริงๆปกติกางคนเดียวเนี่ยใช่ไหม ระวังมันจะแทงขาดนะครับ
แล้วก็อ๋อตรงนี้เป็นตัวเกี่ยวโอเค
ใช่เอา พี่เอกเอามา
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
พี่เอกเอาสีมาใส่สีแดงเลยครับ
เดี๋ยวก่อนให้เขางอมันมาถึงก่อนไหม เนาะ
เฮ้ยทำไม
โอเคถึงแล้วแต่
ใส่ก่อนเลย ดึง แล้วต้องดึงเข้าข้อก่อน ดึงเข้าข้อ
ข้อไหนอ่ะ
แล้วใส่
อ๋อ
พี่เอกใส่จุดแดงๆ
อย่างนี้ใช่ไหม
ใส่ก่อนเลย พี่เอกวางเลย วาง
หนัก
ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้เข้าข้อเลยครับ
ใส่อย่างนี้เหรอ ใส่จุดใช่ไหม
ใช่ใส่จุกมัน
แล้วตัวนี้ต้องอยู่ข้างนอกข้างในไม่เป็นไร
อยู่อย่างนั้นแหละ ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
ค่อยๆ
เนี่ยที่มันแทงกันเนี่ย โอกาสขาดเยอะมากเลย
แล้วมันไม่ค่อยหมุนเท่าไหร่เนาะ
ใช่ใช่
ถ้ามันมีพลาสติก
ควรระมัดระวังจุดนี้นะครับ มันทำให้พัดเต็นท์ขาดได้พัดเต็นท์ มีประกันยังไงมันก็ขาดได้นะ
แต่ถ้าเราประกอบไม่ดีอ่ะ
ตามหลัก เราต้องรู้เทคนิคด้วย
เราติดตั้งไม่ดีมีโอกาส จัดมา มันจะหลุดไหม
ไม่หลุดไม่หลุด ให้ต้องให้แต่เป็นคนดัน
เออ
อันนี้กลางสองคนนั้นเนี่ย
หูย กล้ามขึ้นเลยเนี่ย ถ้าตอนนั้นให้เมียตามกลางคนเดียวนะ โอเคพอแล้ว เดี๋ยวจะเสียบเสา
เพราะตอนนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญมาแล้ว ดูอย่างเดียว โอ้ครับ กำลังไปรูปร่างครับ ไม่กิ๊ก
แพ้ อุ้ยขึ้นแล้วอ่ะ ขึ้นโครงแล้ว มันเสียงเปิดเบียร์เลย
เกี่ยวเกี่ยวนะเกี่ยวหน่อย
ตอนนี้จะท
อะไรของมึงเนี่ย
ำอาหารใช่ไหม
เกี่ยวสินะ
ทำอะไรอ่ะพี่เอก
ลองเต้น ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ
สปาเหรอ โอ้ดูเดี๋ยวพื้นเป็นหินนะครับอันนี้เขามี QC test นะครับว่านอนได้ไหม
ได้
มาตัด
ลองอันนี้ไม่ใช่หมอนนะแต่เนียนเนียน
ได้แจ๋วแจ๋ว
ได้เดี๋ยวดูดิแป๊บนึง
พี่ เอก ลองยืนดิ
แป๊บนึง ได้ไม่เจ็บ
อะไรอะคุกเข่าพี่เอกลองยืนดิ
เข่าจะเจ็บเข่าอะไร
พี่เอกลองยืน
ไม่ถึง
ยืน
นี่เว้ย
แล้วเหรอ
บูลลี่เหรอ
ตูเตี้ย
บูลลี่เหรอ
ไปเอาเดี๋ยว
เฮ้ยน็อตเหมือนน็อตมันคลายปะ
ไม่คลาย
เฮ้ยมันต้องขันไหมเนี่ย
ขันดิเดี๋ยวหนูขันให้ไหม
ขันไง ไปเลยไปเลย
ยัง อีก
อ่า แม่ไม่กินข้าวเหรอ
เป็นไหมเป็นอะไรเดี๋ยวเป็นไหม ดูห้องน้ำกันเลยครับห้องน้ำที่อ่างเก็บน้ำวังบอนครับ ครับ นี่ครับมีรองเท้าให้เปลี่ยนนะครับ โอ้ชี สะอาดครับ สะอาดเลย ไปห้องอาบน้ำ ครับวันนี้เราจะมารีวิวเต็นท์นะครับ อย่าว่ารีวิวเลย ก็เคยใช้แล้วครับแต่นี่เพิ่ง ถอยมาใหม่ครับ ครับเต็นท์ก็เปิดมุ้งครับ โอ้ซิปขนาดใหญ่นะครับ โอ้โหใหญ่มากนะครับใหญ่ไหม
ใหญ่
พอเรารูดซิปเสร็จอ๋อมันมีที่เก็บมุ้งครับ มีเก็บมุ้ง อันนี้จะเป็นผนังนะครับ นี่ครับผม นอนสบายไหมครับ เต็นท์หลังใหญ่มากเลย
ตอนท่านี้จะ
พี่ยิทเอาพัดลมมาตั้งข้างนอกดิแฟนร้อนแล้ว
ครับ โหพัดลมนะครับมีพัดลมมาด้วยวันนี้
ยังไม่ได้เปิด
ยังไม่ได้เปิดใช่ไหมยังไม่ต้องเปิด
มาแข่งกับเพื่อนเชิญเพื่อนมาด้วย
วันนี้เดี๋ยวไปชมเต็นท์พี่เอกดีกว่า นี่ของยังจัดไม่เสร็จเลยครับ
มีของใหม่มาเล่นอีกแล้วอ่ะ
รกอยู่เลยลูกพี่ ได้ผมได้เลย
โดราเอมอนด้วยนะ
ไปดูหมอนราคา100ได้เคชัว
<laughs> คุ้นๆนะราคาเนี้ย มีรถเข็นนะครับรถเข็น S26 ก็ใช้ได้เว้ย เฮ้ยนี่อะไรครับพี่เอก อันนี้ยังวะ
แมลงวันปะ
ที่นอนเขาเรียกที่นอนรุ่นอะไรนะ
เคชัวครับไอ้ดับเบิลแคมเพิล
โอ้ โห ที่นอนนะครับ เฮ้ยมันก็ผมว่ามันไม่เท่าไหร่นะ <laughs> เล่นเอง
มันทำกิจกรรมไม่ได้ มันเอาไว้นอนอย่างเดียว
อ๋อ อันนี้หมอนอะไรนะเคชัวใช่ไหม
ไม่ใช่หมอนจีน
หมอนจีนเท่าไหร่นะ35 บาทโอ้
35 บาท
อันนี้หมอน หุ้ยหมอนเคชัวนี่มา
เข้าเซตกันพอดีเลย
เท่าไหร่ครับพี่เอกเนี่ย
100 เดียวครับ
100 เดียวไปซื้อจากสาขาไหนครับ
คิดครับสาขาคิดครับพระราม 4คิด เซลคิดครับ
อืม
เป็นซีนแบบข้างหลังเป็นน้ำมาลูกพี่
ครับดูหน้าเต็นท์นะครับ บรรยากาศนะครับก็วันนี้ก็ไม่ได้ร้อนมากนะเย็นๆหน่อยๆแล้ว ด้วยตอนแรกมันมีแดดนะ
พอแดดร่มปุ๊บเย็นเลย ได้อยู่นะก็แต่มันฟุ้งไปหน่อย
ไงหมูกระทะที่นี่นะครับชุดเท่าไหร่นะพี่เอก
350 บาท
350ได้ทุกอย่างเลย
ได้เตานี่แหละที่สำคัญนี่คือเราชอบเตามากเลยเราไม่ต้องไป
ได้เตาได้ถ่าน
เปิดนั้นออกดิ
เช่าเตา
ใช่ใช่เฮ้ยแต่หมูเขาโอเคไหม สุกยังนะ
อะไรกันนี่
อุ้ยเด็กๆหมูจะได้กินแล้วอ่ะ
นะครับ
กินอีกปะเนี่ย
ขอชิมหน่อยดิพี่ โอ้หมูไม่สุกก็กินได้นะ
กินอีกเปล่า
หมูมันไม่สุกอ่ะ
กินหมูกระทะป่ะเนี่ย
กินหมูกระทะไหม
350ได้เลย
ตูนกินหมูกระทะ
นะครับ มีปลาหมึกด้วยมีตับมีเนื้อ
ไหนพี่คิดโชว์หน่อยผมจะโชว์หน่อย
โอ้ยแต่ละ
นี่นะฮะ
โอ้ยควันแบบเฮ้ยบรรยากาศได้ภาพสวยมาก แต่หมูก็เหมือนแบบไม่นิ่มเท่าไหร่นะ ไม่เหมือนหมูกระทะแบบ
มันหมูสด อันนี้ไม่ใช่
ไม่เหมือนหมูกระทะที่เขาหมักแบบสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ไม่ได้หมักโซดาไม่ได้หมักอะไรเนี่ย
บรรยากาศตอนนี้กำลังเย็นครับนะเย็นๆนะ เอาเสื้อมาเสื้อไหน นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบครับ
หนาวมากเลยท่านผู้ชม
ครับตอนนี้เราก็นั่งกินกาแฟชิวๆอยู่ อ่างเก็บน้ำนะครับ วังบอน เมื่อคืนอากาศก็หนาวน่าจะมี 19-20 ครับ องศาเย็นจิ๊บนะลมก็โอเค ไข่กระทะนะครับ ฝีมือบ่าวเอกครับ ครั้งแรกใช่ไหมพี่
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ไม่เคยทำครับ
ไม่เคยได้ไข่มาก่อนเลย
ไม่เคย
ครับจะลองชิมนะครับ
ตอนนั้นเกือบ
อันดับแรกคือไข่ ไหม้นะครับแต่ยังไม่สุกเฮ้ย มันเป็นแบบขมๆหน่อยนะ ขอได้
ก็ เขาเป็นแบบเหมือนบอสใหญ่นะ
ครับกาแฟ เทราดกล่องพี่เอกไปเลย ของใหม่ไม่ต้องโดนมันต้องพัง มันก็พอ กินได้นะกาแฟตอนร้อนๆ
แล้วที่นี่สำหรับคุณผู้หญิงเป็นยังไงบ้างครับมันน่ากลัวมันอะไรยังไงไหม หรือครอบครัวหรือเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่นี่เหรอฮะที่นี่ก็แบบผู้หญิงอย่างอีฉันเนี่ยก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะห้องน้ำคือไม่ได้ไกลมาก แต่น้ำไหลแบบ เท่ารูตุ๊ดเนี่ยเท่ารูตุ๊ดเลยมันก็เลยจะลำบากนิดนึง ก็ที่ล้างจานไม่มีเปิดก๊อกเอา ที่ล้างหน้าก็น้ำก็ไม่ไหลไหลน้อยว่าคนมันเยอะนะฮะตาม
คือคนมันเยอะมันโอเวอร์ไปจริงๆอ่ะ
ใช่ๆมัน overload
มันได้ประมาณสัก
จริงๆเขารับน่าสักประมาณ100หลังนี่กำลังดี
50หลังนะ
100หลังก็ได้แต่เมื่อคืนน่าจะ
100 หลังได้ไหม 3ได้มั้ง
3ยังต่ำนะ
300หลัง300หลังนี่ไม่ใช่คนนะมันต้องหลังละกี่คนก็อีกเรื่อง
ไม่มีที่จอดรถน่ะ จอดยันข้างหน้าเนอะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวว่าจะ แวะหาแวะเล่นน้ำดีกว่า คือแบบอยากเล่นน้ำอ่ะ คือมาแคมปิ้ง ผมเป็นสไตล์ที่ เห็นทุกคลิปอ่ะผมจะเล่นน้ำผมชอบเล่นน้ำมากแต่น้ำเขื่อนอ่ะมันเด็กเล่นด้วยไม่ได้
ลึก
มันลึกแล้วก็ มันรู้สึกไม่อุ่นใจนะ ก็เลยเดี๋ยวพาไปหาที่เล่นน้ำเย็นๆกัน ครับนี่คือน้ำตกวังม่วงครับ น้ำไม่มีช่วงนี้ อันนี้ชั้นสอง
ลองกินน้ำเย็นไหม
น้ำเย็นไหม
เย็นเจี๊ยบเลย
เย็นเจี๊ยบเลย
ไม่เย็น
ไม่เย็นเหรอ
ไม่เย็น
โอ้ เล่นไม่ได้
ทางเล่นข้างบนไง
เนี่ยนั่งเล่นตรงนี้
ฮะ
เย็นดีว่ะเย็นดีมากเลย
ทางบันไดก็
โอ้ นี่ไงตรงนี้ตรงที่เล่นอ่ะเอกอันนี้เป็นเหมือนอ่างจากุชิเลยครับ อะไรนะที่ก็ต้องไปจังหวัดอะไรนะอุบลนะ นี่เด็ดนี่เด็ดทีเด็ดเลย เดี๋ยวเราพาลงไป
ขอดูที่พ่อคิดขึ้นไปหน่อยนะ
ไอโฟนกันน้ำได้อยู่ป่าวะ เฮ้ย นี่เลย ตรงนี้เลยครับ น้ำตกวังม่วงครับ ครับสูงนะครับนี่ไต่ขึ้นมาประมาณ100 เมตรได้ไหม ระวังร่วงระวังร่วงน้อง น้ำใส น้ำเย็นว่ะ เย็นชื่นใจอ่ะเอกโหนะครับโหเป็นอ่างครับ เป็นเหมือนอ่างจากุชิน้ำเย็นสดชื่นแบบ สดชื่นมาก โอ้โห โอ้โหหนาวจริง โอ้ย
ว่ามัน
โอ้โหครับน้ำใสครับ
ไม่หรอก เขาเห็นเราเดินแล้ว
โอ้โห โอ้ ครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกคลิปนะครับที่ลงไปนะครับ ขอขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามรับชมนะครับ เราเจอกันคลิปหน้านะครับโอกาสหน้าเราจะไปกางเต็นท์กันที่ไหนลองติดตามชมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ปูเนบปูเนบปูเนบสไลเดอร์สไลเดอร์ลงไปเลย
อะไรเดินไป
แค่300-400 เมตรเอง
ไม่ได้ ระวังผิดนะเอาละ
ไปแล้วนะครับ
ครับเอาเบียร์ก่อนครับ